สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาออกกำลังกายอยู่ในบ้านเพราะว่าข้างนอกฝนตกแล้วก็เสียงดังด้วย ก็เป็นการ challenge สควอต ก็ใกล้จะ1 เดือนแล้ว แต่ว่าสิ่งล่อใจก็เยอะ ทุเรียนอย่างเงี้ยเงาะอย่างนี้เป็นอุปสรรคของสวมาก เพราะว่ายิ่งกินเยอะความหวานนะลงพุงเนี่ย พุง ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วค่ะ เรามาสควอตกันเลยค่ะ 20 ครั้ง 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 การสควอตดี ช่วยสร้างกล้ามขาได้แล้ว ยังช่วย เสริมก้นได้ด้วยค่ะทุกคน สาวๆ ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่ เขาก็จะชอบสควอตกัน เพราะว่าได้ทั้งกล้ามขา กล้ามขาก็คือเตาเผา ขนาดใหญ่ที่จะมาช่วยเผาผลาญ พวก พุงใหญ่พุงน้อย แล้วก็ เสริมก้นเด้งด้วยแต่ก่อนเนี่ยพี่ขาวเป็นคนที่ขาเล็ก พอเริ่มสควอตขาก็เริ่มใหญ่ คนที่เขาสควอตบ่อยๆเนี่ย ขาเขาก็จะปั้นเป็นลูกเป็นลูกอย่างเงี้ย คนที่ออกกำลังกายประจำเขาจะรู้ว่าสรีระคนที่ออกกำลังกาย จะมีกล้ามเนื้อ ก็จะสวยอีกแบบนึงค่ะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ยังไงก็พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะในการออกกำลังกายของสูงวัย ใจเกินร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ